สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามบน TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆมาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KM Social นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะเพื่อนๆกดเข้ามาจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆกดที่สมัครใช้งานนะครับ มากรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมด้านล่างหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ เมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมกลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับก็เพื่อนๆก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆจะเห็น แท็บเมนูนะครับต่างๆรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะรวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับเติมเงินติดต่อแอดมินจะอยู่ตรงนี้หมดเลยด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะเพื่อนๆมาคลิกที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางในการเลือกเติมนะครับก็จะมีQR code นะทุกธนาคารเลยแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผม เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum ก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะฮะ สำหรับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับอยู่ตรงนี้ สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะฮะก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะฮะแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับมา กดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับเลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับ มาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีเลทราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่จะต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกแล้วก็อ่านเลือกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับวันนี้มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของโปรไฟล์นะครับบน TikTok ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับมาใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับผมส่วนช่องจำนวนนะครับก็คือจำนวนผู้ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับก็มาใส่กันได้เลยนะฮะ ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับเดี๋ยวตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์มีผู้ติดตามหรือ follower อยู่ที่25 คนนะครับเพื่อนๆก็มา copy ลิงก์โปรไฟล์นะครับ มาวางที่ช่องลิงก์ ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100 คนนะครับ เพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เวลาเฉลี่ยโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับถูกมากๆเลยนะฮะเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะครับ เมื่อเพื่อนกดส่งแล้วนะครับก็จะเห็นกล่องข้อความเขียวๆขึ้นมานะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะเช็คสถานะนะครับหรือประวัติออเดอร์ของเพื่อนนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือได้เลยนะฮะด้านบนสุดก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นมารอดำเนินการอยู่ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไว้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นประวัติที่เพื่อนๆเคยกรอกกดกันไว้นะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับที่ติดต่อแอดมินนะครับ และถ้าหากพบปัญหานะครับในการใช้งานอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ได้นะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าก็เข้ามาแจ้งได้เลยนะครับผมก็มากดเลือกที่หมวดหมู่นะครับเลือกหมวดหมู่ออเดอร์หรือการชำระเงินนะครับมาแจ้งปัญหาที่ช่องนี้ใส่เลขออเดอร์เข้าไปนะครับแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะฮะว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหาหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับสามารถแคปภาพได้ทันนะครับตอนที่เกิดปัญหานะครับก็สามารถ add ไฟล์เข้าไปได้นะครับที่ attach ไฟล์ตรงนี้ และหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับกดที่ แนะนำเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนมา copy link ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้นะครับ 3% แล้วมาเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่านะครับที่หน้าโปรไฟล์ตอนนี้นะครับมีผู้ติดตามอยู่ 25 คนนะครับหรือ 25 follower นั่นเองเดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ขึ้นมาเป็น 57 แล้วนะครับเพื่อนๆกำลังขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ61 แล้วนะฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower ขึ้นมาแล้วนะฮะจาก 15 คนนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น 119 คนแล้วนะครับก็มีแถมขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะฮะ และในวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้นะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆหาไม่เจอก็กดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ